เรื่องของ เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนี่ อเมริกานี่ขาดดุลการค้ามาตลอด
ใช่ครับ
ไม่เคยได้ยินว่ามีปีไหนอเมริกาได้ดุลการค้าเลยเพราะที่ผมเข้าใจนะ
ครับ
คือวันนี้มีคนตั้งข้อสงสัยว่า อเมริกาเนี่ยไอ้ดอลลาร์มันแข็ง นะ เพราะอะไรในเมื่อมันก็ขาดดุลการค้า แล้วมันก็มีหนี้สาธารณะเนี่ยตอนนี้หนี้สาธารณะอเมริการู้สึกว่าจะ เท่ากับหรือพอใหญ่กว่า GDP เข้าไปแล้ว แต่ไอ้เงินดอลเนี่ยมันแข็งเพราะอะไรอาจารย์
อเมริกาเนี่ยเกิดสภาวะ บริโภคสร้างชาติ หมุนหนี้สร้างชาติ
เออเออ
ในช่วงที่ผ่านมา
เออเออ
เพราะว่าอะไรครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอเมริกาปั๊มเงินออกมาเยอะแยะมากมายทำไมเงินมันไม่อ่อน
เออ
ทำไมไม่เกิดเงินเฟ้อ
อืม
เพราะว่าสาเหตุที่อเมริกาขาดดุลการค้านี่แหละ
อืมอืมอืม
ที่ทำให้ดอลลาร์มันออกไปกระจายไปทั่วโลก แบบญี่ปุ่นสังเกตดูว่าเงินเยนมันไม่เคยอินเตอร์หรอก
เออเออเออ
ในโลก
ครับ
ซื้อขายเงินวันหนึงอย่างมากกว่า 2-3%ทุนสำรองที่ธนาคารชาติทั่วโลกเก็บเป็นเงินเยนก็น้อยมาก
อืมอืมอืม
ก็เพราะอะไรเพราะญี่ปุ่นเกินดุลการค้ามาตลอดไงญี่ปุ่นไม่เคยขาดดุลการค้า
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเวลาคุณเกินดุลการค้ามาต่อเนื่องเป็นหลายหลายสิบปีเนี่ย
อืม
ขณะที่อเมริกาเนี่ยตรงข้ามมาเลยก็คือขาดดุลการค้ามาหลายหลายสิบปีคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับอเมริกาก็ปล่อยเงินมาทีครับก็ซื้อไปเรื่อยๆซื้อนำเข้าบริโภคในต่างๆเพราะว่าตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยอเมริกาไม่หากินกับภาคการผลิตอีกแล้ว อเมริกาเนี่ยเคยเป็นโรงงานโลกในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2แต่ว่าพอหลังสงครามโลกปุ๊บเนี่ยเขารู้แล้วว่าค่าเงินตัวเองก็ แข็งค่ามาก เพราะว่าคุณชนะสงครามอีก
อืม
นะตอนนั้น35เหรียญเท่ากับทองคำ1ออนซ์นะฮะ
อืมอืม
1ดอลลาร์แลกได้360เหรียญก็คือจะต้อง เอาภาคการผลิตเนี่ยไปให้ประเทศอื่นๆทำ
อืมอืม
ประเทศอื่นๆที่รับไปทำคือใครครับ ประเทศแรกในเอเชียก็คือญี่ปุ่น
ใช่
แพ้สงครามมาถูกลงเยอะใช่ไหมฮะให้แข็งแรง และประเทศที่สองคือใครครับก็คือเยอรมนีตะวันตก ซึ่งแพ้สงครามเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเยอรมนีกลายเป็นโรงงาน ของยุโรป
อืม
ส่วนญี่ปุ่นกลายเป็นโรงงานของเอเชีย
อืม
สองอันนี้บวกกันก็คือโรงงานโลกแห่งใหม่
อืม
นะครับและอเมริกาหันไปหากินอะไรครับหนึ่งหากินกับภาคบริการ
อืม
ภาคบริการมีการเริ่มเติบใหญ่นะครับเราจะเห็นเลยว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของ
อืม
บันเทิงก็ดีเรื่องของไอ้ค้าปลีกค้าส่ง เรื่องของไอ้การกีฬา เรื่องของการศึกษา เรื่องของการแพทย์นะเรื่องของไอ้โลจิสติก เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วต่อมาก็ตามเสริมด้วยไอทีเนี่ย มันก็เริ่มเจริญใช่ไหมครับนะครับมันลองไม่ต้องคิดอะไรง่ายครับสมัยที่ไมเคิลแจ็คสันมีชีวิตอยู่เนี่ย ไมเคิลแจ็คสันคนเดียวออกคอนเสิร์ตปีหนึ่งเนี่ย ลองเทียบกับชาวนาไทยทำนาหรือว่าสมัยที่ไทเกอร์วูดเนี่ยมันตีกอล์ฟเนี่ยที่มันรุ่งๆนี่นะฮะ ปีนึงมันทำรายได้เป็นพันล้านนะฮะแล้วเราเอา ชาวนาชาวไร่กี่ไร่ นะครับถึงจะได้รายได้ขนาดนั้นเนี่ยนี่เห็นได้ชัดเจนเลยฉะนั้นอเมริกาก็หันมาหาตัวนี้ และได้รับประโยชน์จากตัวนี้ food service อีกตัวหนึ่งของภาคบริการเราดูสิครับแมคโดนัลด์ก็ดี KFC ก็ดีเฉพาะสองรายเนี่ย ที่ไหนนะมั่งในโลกมันไม่มี ถ้าเป็นประเทศที่เปิดหน่อยนะฮะ